สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Baby Boy นะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับใครคิดถึงน้องต้นข้าวบ้างนะครับถ้าใครคิดถึงก็ มารับชมคลิปทางช่องแมงกาบี้ฟิล์มกันนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็ตั้งใจทำ เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย ผมไปถ่ายน้องต้นข้าวมาเนาะช่วงระหว่างที่ FC นะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับต่อแถวถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวเนี่ย นะครับ แล้วก็จะมีน้องผู้ชายคนหนึ่ง นะครับ ได้มามอบสิ่งนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆเป็นสิ่งที่แบบ มีคุณค่าทางจิตใจมากๆนะครับ ถ้า FC เห็นสิ่งนี้แล้วก็จะต้องรู้ว่าโอ้โหนี่คือที่สุดเลย นะครับมันเป็นของที่หายากมากๆแต่ FC ท่านนี้ตั้งใจมอบให้กับน้องต้นข้าวสุปิยา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า น้องผู้ชายคนนี้มอบอะไรให้กับน้องต้นข้าวกันนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะเปิดคลิปที่แมงกะบี้ถ่ายไว้ให้ดูนะ โอเค นี่นะครับ เห็นไหมทุกคน เห็นชัดไหมครับว่ามันคืออะไร ยังเห็นไม่ชัด นี่เห็นไหมน้องต้นข้าวดีใจมากเลยครับดูสีหน้าและแววตาก่อนดีใจมากเลยนะครับ ทันไหม ไม่ทันเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับมา แล้วก็รีเพย์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูซิมันคืออะไร คืออะไรอะ อะไรเนาะ นะครับ เดี๋ยวดูสีหน้าน้องนะครับ โอ้โหนะนี่สีหน้าน้องถึงแบบดีใจมากเลย นะครับ ครับแล้วสิ่งนั้นมันก็คือเทปคาสเซ็ตนะครับโอ้โหเก่ามากๆนะฮะ พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับนี่รูปคุณแม่นะครับแม่พุ่มพวงสมัยแบบโอ้โหดังมากๆเลยนะ พูดแล้วขนลุกครับทุกคน นะฮะขนลุกมากเลยนะครับ ชุดนี้ชื่อว่าแก้วรอพี่นะครับ55 บาทนะสมัยนั้นน่ะ นะครับ นี่นะทุกคนชุดพิเศษด้วยครับ เทป คาสเซ็ตชุดนี้ถือว่าสุดยอดมากๆอ่ะทุกคน โอ้โห แม่พุ่มพวงสวยมากครับ สมัยเป็นสาวๆแม่พุ่มพวงสวยจริงๆนะครับเนี่ยโอ้โห ขนลุกครับใครดูคลิปนี้คนละขนลุกบ้างครับ โอ้น้องต้นข้าวโชคดีมากเลยนะครับเก็บรักษาดีๆนะน้องต้นข้าวนะ มันเป็นของหายากนะครับ ต้องบอกเลยผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ ฮะผมนี่ต้องบอกเลยว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นเทปของแม่พุ่มพวงนี่แหละเป็นครั้งแรกเลยนะครับทุกท่าน ครับแล้วนี่เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ มันมี2ตลับนะครับอันนี้ก็คือ ลูกทุ่งมาตรฐานท็อปฮิตนะครับนี่ มันจะเขียนว่าท็อปฮิตนะครับลูกทุ่งมาตรฐาน นี่แม่พุ่มพวงนะครับพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ นะทุกคนนะ ต้องบอกว่ามันล้ำค่ามากๆล้ำยิ่งกว่าล้ำซะอีกนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าขนลุกมากๆเลยครับทุกคนสุดยอดมากเลยครับ น้องต้นข้าวนะครับได้เทปชุดนี้ไปนะครับเก็บรักษาดีๆ นะครับมันหายากมากๆเลยนะครับทุกคน ต้องบอกเลยว่าผมก็เพิ่งจะมีโอกาสได้เห็นนี่แหละนะครับ FC ท่านไหนที่ยังไม่เคยเห็นเหมือนแมงกะบี้บ้าง พิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อย FC เคยเห็นไหมครับเทปของแม่พุ่มพวงทั้ง2อัลบั้มนี้เคยเห็นหรือเปล่าหรือว่าครั้งแรกเหมือนกัน โอ้โหมันเป็นอะไรที่ล้ำค่ามากๆนะครับ สุดๆไปเลยนะทุกคนนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ ขอให้น้องต้นข้าวเก็บเทปชุดนี้ไว้ดีๆนะครับ นี่ครับทุกคนครับ โอ้เทป2ชุดนี้นะครับเก็บไว้ดีๆเลยนะน้องต้นข้าว โอ้โห แก้วรอพี่นะครับอีกอันนึงเป็นอัลบั้มท็อปฮิตนะครับ แก้วรอพี่นี่ก็เป็นชุดพิเศษเลยนะทุกคนนะ โอ้โหถือว่าสุดๆไปเลยนะทุกคนนะ เป็นไง FC ครับสุดยอดเนาะ FC ท่านนี้นะครับดีมากๆเลยนะต้องบอกเลยว่าให้ของมีค่ากับน้องต้นข้าวมากๆและผมรู้เลยว่าน้องต้นข้าวชอบมากๆเลย นะครับดูจากท่าทางของน้องต้นข้าวแล้วแบบโห รู้สึกจะชอบมากๆเลยนะทุกคนนะ ครับ เก็บรักษาไว้ดีๆนะน้องต้นข้าวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ ช่วงจังหวะที่น้องผู้ชายได้มอบเทป2อัลบั้มนี้ให้กับน้องต้นข้าว ดูสีหน้าแววตานะครับโอ้ นี่ช่วงนี้จะให้ดูครับ นะครับกอดเทปไปด้วยนะครับ สุดยอดนะทุกคนนะดูกันอีกครั้งนึงนะครับ นี่นะครับจังหวะที่ น้องผู้ชายเอาเทปมาให้นะครับ โอ้โห ดูรอยยิ้มนะ ดีใจมากๆเลยนะเนี่ย นี่นะครับทุกคน สุดจะบรรยายทุกคนนะฮะต้องบอกเลยสุดจะบรรยายจริงๆนะครับทุกท่าน ก็ต้องบอกกับ FC นะครับว่าแมงกะบี้เนี่ยก็เป็นคนที่ชอบสังเกตอยู่แล้วนะครับ ผมบอกเลยครับว่าช็อตนี้เป็นช็อตที่สุดยอดมากๆนะครับที่แมงกะบี้จะได้เอา เก็บภาพบรรยากาศนะครับแล้วก็มาทำคลิป ให้ FC ได้รับชมกัน นะครับ ผมถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ FC มีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างที่น้องต้นข้าวนะครับได้รับเทปคาสเซ็ตนะครับในยุคโอ้โห ยุค 80 ยุค 90 มั้งนะฮะประมาณนั้นเลยของแม่พุ่มพวงเนี่ย นะครับ ก็น้องต้นข้าวดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้เห็น นะครับ เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลดีกว่าไหมนะครับว่า อัลบั้มแก้วรอพี่เนี่ยมันมีเพลงอะไรบ้างนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลอง search หาดูนะทุกคนนะเดี๋ยวคอยดูนะครับว่าจะมีเพลงอะไรบ้าง พุ่มพวงแก้วรอพี่ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะหาใน YouTube นะครับ แก้ว รอพี่ มันต้องเขียนว่าอัลบั้มติเนาะ นะเอาใหม่ครับ พุ่มพวงอัลบั้มดีกว่า ดวงจันทร์ พุ่มพวงดวงจันทร์ อัลบั้ม แก้วรอพี่ ผมไม่รู้ว่า มันมีเพลงอะไรบ้างนะนี่ผมจะพยายามหาข้อมูลใน YouTube นะทุกคนนะ อันนี้ป่าวะ อันนี้มันมี16เพลงนะไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ถูกนะทุกคนนะ ครับ ไม่รู้นะเราก็ดูตามลำดับนะว่ามันอยู่ในนี้หรือเปล่า นะครับ จริงๆถ้าเปิด แผ่นโปสเตอร์เล็กๆแล้วอ่านชื่อเพลงจะตรงเป๊ะเลยนะครับว่าอัลบั้มนั้นมีกี่เพลง ใครรู้บ้างครับว่าอัลบั้มแก้วรอพี่เนี่ย มีทั้งหมดกี่เพลง นะครับซึ่งผมเองก็ไม่รู้เลย นะครับว่า มีทั้งหมดกี่เพลงนะครับ เพราะใน YouTube เนี่ยมันก็รวมเพลงนะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีทั้งหมดกี่เพลงนะ ครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่า ไปดู นะครับว่ามันใช่หรือไม่ใช่เนาะ นะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะผมขอดูข้อมูลก่อนเพราะผมเองก็ไม่รู้รายชื่อเพลงนะ ว่ามันมีเพลงอะไรบ้างนะครับ อันนี้เปล่าวะต้นฉบับหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับมันมีโฆษณาขึ้นครับ ผมก็จะพยายามเก็บภาพให้ FC ได้รับชมกัน เอาละนะครับ ได้ภาพแล้วนะครับทุกคนไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อเพลงกันนะครับ อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นต้นฉบับเลยนะครับ เพลงแรกในชีวิตพุ่มพวงดวงจันทร์ ชื่อเดิมน้ำผึ้ง เมืองสุพรรณนี่คือชื่อแม่พุ่มพวงนะ แก้วรอพี่ นะครับ ความรักเหมือนยาขม แล้วก็ อกสาวอะไรเหนือสะอื้น เหรอ ประมาณนี้นะทุกคนนะ ในเนี้ยในอัลบั้มเนี้ยผมไม่รู้ว่ามี16เพลงเหมือนใน YouTube ที่เขาเอามาลงหรือเปล่านะ1แก้วรอพี่ แล้วมันก็เขียนว่า1นะแล้วก็2แก้วรอพี่2เพลงที่3ความรักเหมือนยาขม เพลงที่4สาวร้อยเอ็ด เพลงที่5คนคู่ควาย เพลงที่6น้ำใจคำแก้ว เพลงที่7น้ำตาลูกแม่ย่า เพลงที่8ดวงจันทร์ไม่มี เพลงที่9พ่อไม่ยอม เพลงที่10รักไม่อันตราย เพลงที่11สงสารคุณน้า เพลงที่12อุ้มลูกตามผัว เพลงที่13อกสาวเหนือสะอื้น เพลงที่14น้ำตาไหลซึม เพลงที่15ใจมองตา เพลงที่16สวย บริสุทธิ์นะครับ ผมไม่รู้ว่า อัลบั้มที่น้องเขาให้น้องต้นข้าวมาใช่ที่ผมพูดไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าปกนะครับ เนี่ยทุกคนครับ อันนี้ผมดูใน YouTube นะที่เขาเอามาลงนะครับผมไม่รู้ว่า ใช่อัลบั้มนี้ไหม นะครับ เนี่ยเพลงแรกที่ผมบอกอะนะครับแก้วรอพี่1แก้วรอพี่2ความรักเหมือนยาขม สาวร้อยเอ็ดคนคู่ควาย น้ำใจคำแก้ว น้ำตาลูกแม่ย่า แล้วก็ดวงจันทร์ไม่มี พ่อไม่ยอม รักไม่มีรักไม่อันตราย สงสารคุณน้า อุ้มลูกตามผัว อกสาวเหนือสะอื้น น้ำตาไหลซึม ใจมองตา แล้วก็สวยบริสุทธิ์นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าใช่อัลบั้มนี้ไหมนะครับ อาจจะไม่เหมือนก็ได้มั้งอันนี้มันบอกว่า แม่ไม้เพลงไทยนะ อันนี้ผมก็หาจาก อัลบั้มแล้วนะมันได้ประมาณนี้ทุกคนนะผิดถูกยังไงต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ขอดู ปกเทปนะถ้าเกิดเราขอดูปกเทปข้างในเราจะรู้เลยว่ามีกี่เพลง นะครับผมก็ทำได้เท่านี้นะครับข้อมูลอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ โอ้นะครับต้องบอกกับ FC ว่า เพลงเก่าๆเนี่ยคือโดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งเนี่ยผมเองไม่ค่อยรู้จักนะครับก็เลยต้องหาข้อมูล นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะน้องคนนั้นน้องผู้ชายคนนั้นที่เอาเทปมาให้น้องต้นข้าว ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะน้องต้นข้าวชอบมากๆผมคิดว่าน้องต้นข้าวเนี่ยยังไงก็รักแม่พุ่มพวงมากๆแล้วอยู่แล้วนะ เราได้เห็นสิ่งล้ำค่ามากซึ่งสมัยนี้มันไม่มีผลิตขาย นะครับ จะหาเทปของแม่พุ่มพวงได้เนี่ยโอ้โหนะต้องคนต้องเก็บรักษาจริงๆนะครับ คือบางคนอ่ะอาจจะมีเทปแต่ว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ยอาจจะไม่เห็นค่าเทปแล้วใช่ไหม แต่คราวนี้เทปอันนี้มันอยู่มาต้องโอ้โหตั้งแต่สมัย แม่พุ่มพวงเนี่ยนะครับโด่งดังเลยเนาะนะครับแล้วก็ มีเทปขายในช่วงยุคนั้นเลยผมก็ไม่รู้ว่าอัลบั้มนี้ ขายในยุคปีไหน FC ท่านไหนที่รู้ข้อมูลนะครับช่วย พิมพ์มาบอกหน่อยว่า เทปที่น้องเอามาให้น้องต้นข้าวเนี่ย อัลบั้มแก้วรอพี่แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นท็อปฮิตเนี่ย มันอยู่ในช่วงพ.ศ.ไหน นะครับ 2,500 เท่าไหร่ นะครับ ก็ ขอคนที่มีความรู้หน่อยนะเพราะผมเองก็ไม่รู้นะครับนี่ผมก็โอเคแล้ว นะครับผมก็คิดว่าเอ๊ะคลิปนี้ที่ผมตั้งใจทำออกมาเนี่ย ถือว่าคลิปนี้ดีมากๆนะครับ ได้เห็น รอยยิ้มและความประทับใจของน้องต้นข้าวเวลาที่ ได้รับเทป2ตลับนี้นะครับเหมือนดีใจมากๆเลย นะครับ ก็ยินดีกับน้องต้นข้าวด้วยที่ได้สิ่งของที่แบบ มีคุณค่ามากๆนะครับต้องบอกเลยว่ามีคุณค่ามากๆเลยเนาะทุกคนเนาะ นะครับ ขอบคุณ FC ด้วยนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ FC ชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ